สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับ Super God Gene ตอนที่ 2115 กับชื่อตอนว่า การต่อสู้ครั้งแรก ขอบคุณนะครับสำหรับยอด Subscribe ยอดไลค์ยอดแชร์ แล้วก็ Donate นะครับที่มีเข้ามากันเรื่อยๆนะครับ สะสมไปซื้อไมค์กัน มาฟังความเดิมตอนที่แล้วกันดีกว่าครับ ตอนที่แล้วนะครับสำหรับหนึ่งตัวละครเลยที่มีบทบาทสำคัญมากๆ แล้วก็น่าสนใจมากเลย นั่นก็คือเนตรมาน เป็นตัวละครที่ปูเรื่องมาน่าสนใจมากๆเลยนะครับ มาดูกันว่าเนตรมานเนี่ยในตอนต่อไปจะแข็งแกร่งขนาดไหน ในส่วนของหานเซินนะครับ ก็เหมือนกับบุพเพสันนิวาสชักนำมานะครับขานที่หนีเขาไปได้ในดาวไนโกสนะครับ ตอนนี้ต้องกลับมาเจอกันในการต่อสู้ครั้งแรก การต่อสู้ครั้งแรกนี้จะเป็นยังไง ไปติดตามกันได้เลยครับ หลังจากที่เห็นคู่ต่อสู้ของตัวเองแล้ว หานเซินก็หันความสนใจไปที่คู่ต่อสู้ของเสี่ยวฮวา แต่เขาไม่สามารถบอกอะไรเกี่ยวกับมันได้ เพราะมันถูกแสดงโดยรอยอุ้งเท้า ฮ่า ช่างเถอะ คู่ต่อสู้ของเขาจะเป็นใครก็ช่าง เราก็แค่จำเป็นต้องจบการต่อสู้ให้เร็วที่สุด เพื่อที่จะได้หาเวลามาดูว่าไว้เขาคนนั้นใช่หานเสี่ยวฮวาจริงๆหรือเปล่า หานเซินคิด บัญชีสิ่งมีชีวิตจีโน่เป็นอะไรที่พิเศษ สิ่งมีชีวิตทั่วทั้งจักรวาลสามารถเลือกดูการต่อสู้ไหนก็ได้ที่ตนเองต้องการ แม้แต่สิ่งมีชีวิตที่ไม่มีดวงตา ก็สามารถรู้สึกได้ถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในการต่อสู้ แต่มันไม่สามารถบันทึกการต่อสู้ไว้ดูในภายหลังได้ ไม่ว่าจะใช้เครื่องมือแบบไหนก็ตาม ถ้าคนคนหนึ่งพยายามบันทึกภาพการต่อสู้ที่เกิดขึ้นภายในนั้น คนคนนั้นก็จะพบกับสิ่งที่ถูกบันทึกเป็นแค่ภาพของบัญชีสิ่งมีชีวิตจีโน่ที่ว่างเปล่าบนท้องฟ้า แถมการต่อสู้ของทุกระดับที่เกิดขึ้นก็เกิดขึ้นพร้อมๆกัน ดังนั้นทางเดียวที่เขาจะได้เห็นไว้เขาที่ชื่อเสี่ยวฮวา ก็คือเขาต้องจบการต่อสู้ให้เร็วกว่าเสี่ยวฮวานั่นเอง เมื่อคู่ต่อสู้ของทุกคนถูกกำหนดเรียบร้อยแล้ว รายชื่อบนบัญชีสิ่งมีชีวิตจีโน่ก็ค่อยๆสลายไปกลายเป็นผุยผง และรูปภาพก็ปรากฏขึ้นมาแทน เหมือนกับก่อนหน้านี้หานเซินรู้สึกว่าทุกๆอย่างรอบๆตัวเริ่มบิดเบือน และเมื่อรู้สึกตัวอีกทีเขาก็เข้ามาอยู่ภายในบัญชีสิ่งมีชีวิตจีโน่แล้ว แต่สนามประลองดูแตกต่างออกไปจากครั้งก่อน ครั้งนี้เขายืนอยู่บนทะเล หานเซินหันไปมองรอบๆ และเขาก็เห็นเดมอนคนหนึ่ง อยู่ห่างไกลออกไปอีกหลายพันไมล์ ซึ่งเดมอนคนนั้นก็กำลังมองมาที่หานเซินเช่นเดียวกัน เมื่อขานเห็นหานเซินเขาก็ขมวดคิ้ว นั่นเป็นเพราะเขาไม่สามารถบอกถึงเผ่าพันธุ์ของคู่ต่อสู้ที่อยู่ภายใต้ชุดเกราะสีทองได้ ดอลล่าเผ่ามนุษย์อย่างนั้นเหรอ ขานมองกระดาษของหานเซินและครุ่นคิดกับตัวเอง เขาเป็นมัคคริสที่แข็งแกร่งที่สุดของเผ่าเดมอนที่เข้ามาร่วมการประลองในครั้งนี้ แต่ถึงอย่างนั้นขานก็ไม่ใช่คนที่จะประมาทคู่ต่อสู้ เขาใช้เวลาในการค้นหาข้อมูลของมาร์คริสแต่ละคนที่เขาอาจจะต้องเจอ ด้วยเหตุนั้นเขาจึงรู้ว่ามนุษย์ที่ชื่อดอลล่าได้เอาชนะดากอน 39 ขานกายร่างเป็นซีโนเจเนอิก เขาขยายร่างใหญ่ขึ้นจนสูงถึง10 เมตร เมื่อหานเซินเห็นข่านกายร่างเป็นยักษ์อีกครั้ง เขาก็รู้สึกประหลาดใจ เขาไม่รู้ว่าเดมอนทำแบบนั้นได้ยังไงกัน ก่อนหน้านี้หานเซินได้ทำลายร่างกายยักษ์ของข่านไปแล้ว แต่ตอนนี้ข่านกลับมาเป็นปกติได้อีกครั้ง และเขาก็สามารถกลายร่างเป็นยักษ์ได้เหมือนเมื่อก่อน แถมตอนนี้เขายังดูแข็งแกร่งขึ้นมาอีกด้วย แต่ครั้งนี้การกลายร่างของข่านแตกต่างออกไปจากเดิมเล็กน้อย เขาสวมใส่ถุงมือคู่หนึ่งที่ขยายขึ้นพร้อมกับมือของเขา ถุงมือนั้นดูเหมือนจะถูกหลอมขึ้นมาจากเหล็กดำ และพวกมันก็ถูกประดับด้วยหนามแหลม หนึ่งในพวกมันยาวอย่างมาก และปลายของมันก็แหลมซะยิ่งกว่าเข็ม ข่านเรียนรู้ความผิดพลาดของตนเอง เขาจึงฝึกฝนตนเองในร่างยักษ์อย่างมาก นอกจากนั้นเขายังได้สมบัติที่สามารถใช้ในตอนที่เขากลายร่างยักษ์มาด้วย ถุงมือของข่านเป็นอาวุธระดับราชันที่มีชื่อว่า ถุงมือหนามสายฟ้า ถ้าข่านไม่ใช่บุคคลพิเศษในเผ่าเดมอน เขาก็คงจะไม่ได้รับอนุญาตให้นำอาวุธระดับราชันมาใช้ และถึงแม้ว่าคานจะไม่สามารถใช้พลังทั้งหมดของมันได้ แต่เขาก็ยังคงใช้พลังของมันได้บางส่วน และมันก็เป็นอะไรที่มากพอที่จะเพิ่มความเร็วในการต่อสู้ เพื่อที่เขาจะจัดการมาร์ควิดคนหนึ่งได้อย่างสบาย ด้วยถุงมือหนามสายฟ้า การต่อยของเขาเทียบได้กับคาวบีสีแดงของหานเซิน ตอนนี้ไม่มีใครสามารถเอาเปรียบเขาในเรื่องของความเร็วได้อีกแล้ว ด้วยพละกำลังของร่างยักษ์บวกกับความเร็วที่ถุงมือหนามสายฟ้า ถึงแม้ข่านจะไม่มั่นใจว่าจะเอาชนะเนตรมารได้ แต่เขาก็มั่นใจว่าเขาสามารถเอาชนะไผ่เดียวได้และต่อกรกับดราก้อนเอ็ดได้ เขามั่นใจเต็มที่ว่า ตนเองจะต้องสามารถติดอันดับ1 ใน 10ได้อย่างแน่นอน ไปลงนรกซะ ข่านคำราม ขณะที่เขาวิ่งข้ามทะเลเข้ามาหาหานเซิน ถุงมือที่เขาสวมใส่อยู่เหมือนกับลูกบอลสายฟ้าสีดำ พวกมันพุ่งเข้ามาหาหานเซินด้วยความเร็วที่น่าตกใจ หานเซินต้องการจะจบการต่อสู้ให้เร็วที่สุด ดังนั้นเขาจึงดีใจที่เห็นข่านวิ่งตรงมาแบบนั้น เขาเริ่มใช้วิชาโลหิตชีพจรและวิชากายหยก ก่อนที่จะชกหมัดของตัวเองออกไป เลือดตกผลึกเริ่มเดือดขึ้นภายในร่างกายของหานเซิน เนื้อหนังของเขากลายเป็นหยก ตอนนี้ที่พลังทั้งสองอย่างกำลังรวมเข้าด้วยกันในตัวของหานเซิน หานเซินไม่ได้ปลดปล่อยแสงเทพของกายหยกออกมา เขาใช้แค่พละกำลังของร่างกายเพื่อต่อสู้กับหมัดของข่านเท่านั้น เมื่อถุงมือหนามสายฟ้าแทงทะลุชุดเกราะสีทองเข้าไป เมื่อเห็นอย่างนั้นข่านก็ยิ้มออกมา แต่ไม่กี่วินาทีต่อมา ข่านก็ต้องตกใจอย่างมาก ถุงมือหนามสายฟ้าที่ทรงพลังทำได้แค่เจาะรูชุดเกราะของหานเซิน แต่เมื่อมันเข้าไปถึงผิวหนังของหานเซินมันก็ไม่สามารถเจาะต่อไปได้มากกว่านั้น เมื่อวิชากายหยกของหานเซินพัฒนาสู่ระดับมาควิด ร่างกายของเขาก็แข็งแกร่งยิ่งกว่าตอนที่วิชาโลหิตชีพจรวิวัฒนาการ ตอนนี้ร่างกายของเขาแข็งแกร่งเหมือนกับดราก้อนระดับสูง ตูม หมัดของทั้งคู่เข้าปะทะกันและเกิดเป็นแรงสั่นสะเทือนครั้งใหญ่ ร่างกายของคานถูกส่งกระเด็นออกไปหลายร้อยเมตร ขณะที่หานเซินถอยออกไปแค่10 เมตรเท่านั้น คานและเดมอนคนอื่นๆที่ดูการต่อสู้อยู่ถึงกับตกตะลึง พลังกำลังภายในร่างยักษ์ของคานไร้คู่แข่ง มันไม่ควรจะมีใครเอาชนะเขาได้ในเรื่องนั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่อยู่ในระดับมาร์ควิสด้วยกัน การที่ดอลล่าเอาชนะร่างยักษ์ของข่านได้เป็นอะไรที่น่าประหลาดใจเป็นอย่างมาก ว้าว เผ่ามนุษย์นั่นคืออะไรกันแน่ ทำไมพวกเขาถึงแข็งแกร่งแบบนั้น ร่างกายของพวกเขาน่ากลัวยิ่งกว่าเผ่าดราก้อนซะอีก ใครบางคนพูดขึ้นมา คานคำรามออกมา ตอนนี้เขาเริ่มรู้สึกโกรธขึ้นมาก เขาไม่สามารถเชื่อได้ว่าใครคนหนึ่งจะสามารถเอาชนะเขาในด้านพละกำลัง เขาได้แต่สันนิษฐานว่ามันต้องเป็นแค่เรื่องบังเอิญ เขารวบรวมพลังและชกหมัดเข้าใส่หานเซินอีกครั้ง ฉันไม่มีเวลามาต่อสู้กับนาย ฉันจำเป็นต้องไปดูเสี่ยวฮวา หานเซินยกมือขึ้น หลังจากนั้นแสงสีทองก็ปรากฏขึ้นระหว่างนิ้วของเขา มันกลายเป็นเหรียญเหรียญหนึ่ง ติ้ง หานเซินดีดมันออกไปใส่หมัดของคาน และแล้วเขาก็ตัดจบเพียงเท่านี้ครับผม ค้างแน่ๆนะครับ ก็เดี๋ยวพบกันตอนต่อไปนะครับ จะรีบอัพให้เร็วที่สุดเลยนะครับ กับตอนที่ 2116 นะครับ ชื่อตอนว่ามีสิ่งมีชีวิตเช่นนี้ด้วยหรือ รอติดตามกันนะครับ เจอกันใหม่ สวัสดีครับ